บทนี้ใครจะได้เล่นลุ้นไปพร้อมกัน ช่วงวันหยุดยาวแบบนี้นะคะ ก็ไม่รู้จะลงคลิปเกี่ยวกับอะไรดี วันนี้ก็เลยชวนแฟนๆ มาพูดคุยและคาดเดาไปพร้อมๆกัน ว่านางเอกแถวหน้าคนไหนจะได้รับบทนำในเสน่ห์นาง และเรื่องเสน่ห์นางเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งผลงานสำคัญที่หลายๆ คนเนี่ยให้ความสนใจ โดยเฉพาะผู้ที่จะมารับบทนาง เป็นบทนำของเรื่องนั่นเอง ถ้าเป็นนางเอกในช่อง ก่อนหน้านี้หลายคนก็คงจะคาดเดาว่าอาจจะเป็นนาวหรือเปล่า เพราะว่าเคยร่วมงานกับค่ายนี้ในแม่เบี้ยมาก่อน แต่ตอนนี้นาวก็ไปเรียนต่อแล้วนะคะ ก็คงจะไม่ใช่แน่ๆ ถ้าเป็นนางเอกคนอื่นในช่องที่วัยใกล้เคียงกัน และเหมาะสมกับบท ก็อาจจะเป็นเปรี้ยว หรือที่สาก็ได้ ถ้าบทนี้จำเป็นจะต้องเป็นนางเอกของช่องเท่านั้น ก็คงจะไม่พ้นสองคนนี้ หลายคนอาจจะนึกถึงขวัญอุสามณี แต่เราว่าคงไม่ใช่ เธอน่าจะรับทีละเรื่องมากกว่า เพราะว่าผลงานที่เธอจะรับเนี่ย เป็นของผู้จัดเติ้ลตะวัน ซึ่งก็น่าจะไม่ใช่เรื่องนี้แน่ๆ ซึ่งก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีกระแสข่าวลือว่านางเอกสาวอ้ำพัชราภาได้ปฏิเสธบทนี้ไป และผู้ที่จะมารับบทนี้จะเป็นนักแสดงอิสระ ที่จะ comeback กับช่อง แต่ข่าวลือนี้จะน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็ไม่สามารถทราบได้ เพราะว่าไม่มีแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือออกมายืนยัน แต่ถึงอย่างนั้นแฟนๆก็ยังคาดเดาว่านางเอกที่จะ comeback ก็คือปุ๊กลุกนั่นเอง ซึ่งดูเหมือนว่าสื่อใหญ่ๆเนี่ยเขาก็ได้ให้ความสำคัญกับประเด็นนี้ด้วยนะ เพราะว่ามีการไปสัมภาษณ์พระเอกคนสนิทไมค์ภัทรเดชนั่นเอง ซึ่งไมค์ก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลย แต่ถ้าเกิดกลับมาจริงๆเนี่ยก็ดีจะได้มาเล่นด้วยกัน นอกเหนือจากปุ๊กลุกแล้วนะคะ อดีตนางเอกของช่องเนี่ยที่หลายคนนึกถึงก็จะเป็นจักรจันทร์หรือนุ่นวรนุชแต่ถึงเวลาจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใคร เราเชื่อในฝีมือของผู้จัดนะ เขาต้องเลือกนักแสดงที่เหมาะกับบทนี้ มาเล่นบทนี้แน่นอน ซึ่งคลิปนี้ก็มาพูดคุยแค่นี้แล้วกัน ถ้าชัวร์เมื่อไหร่เนี่ย ไม่พลาดที่จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบแน่นอน แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร วี สอง รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย